สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการกรรณสูตริเวอร์วิลล์ค่ะตำบลวัดสำโรงค่ะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ โครงการกรรณสูตริเวอร์วิลล์นะคะ นี่คือทางเข้าโครงการนะคะ เราขายเกือบหมดแล้วค่ะ เราขายเกือบหมดทั้งโครงการแล้วค่ะ ตอนนี้ว่างอยู่แค่ สอง แปลงเองนะคะ คือแปลงด้านหน้าโครงการเนี่ยค่ะ แปลงด้านหน้าโครงการนะคะ เก้าร้อยสี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ซึ่งเขาอยู่ติดถนนนะคะ ขายอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพัน บาทนะคะสำหรับแปลงด้านหน้าโครงการนะคะนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเข้าไปข้างในโครงการนะคะ ก็จะมีก็จะมีอีกหนึ่งแปลงค่ะที่ว่างอยู่ค่ะ สามร้อยหกสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ สามร้อยหกสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะที่จะอยู่ในโครงการกรรณสูตริเวอร์วิวนะคะตำบลวัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงนี้นะคะสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะก็จะมีวัดงิ้วราย โรงเรียนวัดงิ้วรายค่ะ วัดสำโรงนะคะ สถานีอนามัยวัดสำโรง โรงเรียนวัดสำโรง วัดลานตากฟ้า หมู่บ้านพฤกษาสี่นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา สนามกอล์ฟรอยัลเจมนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้ท่านเห็นไหมคะว่าในกรรณสูตรเนี่ยค่ะเขาเราจะมีพื้นที่สาธารณะประมาณเกือบสิบไร่นะคะ เกือบสิบไร่นะคะ คือให้ท่านได้ใช้ร่วมกันนะคะ ซึ่งจะมีต้นไม้เยอะมาก มีความเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะมีแรมค่ะ แรมสำหรับการขึ้นลงเรือนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เราอยู่ห่างจากแม่น้ำท่าจีนแค่หนึ่งกิโลเมตรเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ในโครงการนี้เกือบหมดแล้วค่ะเหลือว่างแค่สองแปลงคือแปลงด้านหน้าโครงการแล้วก็แปลง แอล สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาท่านทุกท่านไปชมแปลง แอล สามสิบหก นะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ค่ะ YouTube นะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ